เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเอง ราคามอไซค์ครับ ถูกกว่ามอไซค์อีกรถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ห้องโดยสารสะอาดมากๆเบาะไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ รถสวยสมบูรณ์เดิมๆ ราคาถูกๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ก่อนเลย หน้าหลังเดิมๆนะครับ อ่างยางอะไหล่รอยปั๊มรอยพับยังอยู่ครบไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องก็เดิมๆคันหน้าบางๆ สวยสะอาด เจ้าของดูแลอย่างดีไม่โทรม เครื่องคาบูครับ ระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก น้ำมันล้วนๆไม่แก๊ส เล่มเอกสารครบครับ เล่มครบ ภาษีหกเจ็ด ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่ดัง บอดี้เดิมๆบางๆ สีสวยรอบคัน ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ